สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาพาดูความสามารถของ LINE นะครับ อันนี้ผมเป็น LINE LINE ใน พี ซี เนาะ อ่า ก็ เพิ่งเจอนะครับ มันสามารถอ่า คำนวณอ่าเลขให้เราได้ด้วยนะครับ เช่น หนึ่งร้อย บวก อ่า สามร้อย อะไรเงี้ยนะครับ แล้วกดเท่ากับ มันจะ มันจะคำนวณให้เราเองแบบนี้นะครับ เออ พอดีผม เพิ่งมาเจอนะ อ่า enter เสร็จ มันก็จะไปแบบนี้นะครับ บวกได้นะครับ ลบได้ไหม สมมุติ หนึ่งพัน ลบ อ่า สามร้อย อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ลบได้ด้วยนะครับ บวกลบ อ่า มาลองคูณนะครับ อ่า ยี่สิบคูณ อ่า สิบแปด อ่ะ ปึ้ง โอเคนะครับ อย่างแจ่มนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่ง เพิ่งเห็น ไม่รู้มีคนทำ มีคนรู้หรือยังนะครับ บวกลบคูณล่ะ ลองหารดูนะครับ หนึ่งร้อยหาร หารด้วยห้า อ่ะ เท่าไหร่ อ่ะ นี่นะครับ อื้อหือ มันแจ่มจริงๆ เอ่อ อัน อันอื่นผมก็ยังไม่เคยลองเนาะ ได้แค่นี้ก็หรูนะครับ สมมุติ เขาบอกว่ารวมยอดให้หน่อยค่ะ อะไรเงี้ยนะครับ สมมุติบางคนใช้ไลน์ในการ ตอบลูกค้านะ ค่าสินค้า เอ่อ สามร้อยห้าสิบ บวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ เท่ากับ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ มันก็โอเคอยู่นะ อืม เวลา อ่า เราจะ ใช้งานมันก็สะดวก แต่ใน ในมือถือมันจะ พิมพ์ยากหน่อย เพราะว่าไอ้ปุ่ม บวกลบคูณหารบางทีเราก็ต้องสลับ แต่มันก็ไม่ ไม่ได้ยุ่งยากมาก ก่อนหน้านี้ผมยัง ผมยังก๊อปในไลน์มาวางใน เอ่อ เครื่องคิดเลขอยู่เลยนะครับ เครื่องคิดเลข อ่า แต่ตอนต่อไปก็คง ไม่ต้องแล้วแหละ ไอ้พวกบวกลบคูณหารนะครับ ไม่รู้มัน ทำอะไรได้อีก ไอ้พวกเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้มันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่า ห้าร้อยคูณ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ไม่ได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องทำให้มันเป็นตัวทศนิยมนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ศูนย์จุด เอ่อ หนึ่งศูนย์ แบบนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะใช่นะ ใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มัน ร้อยหรือเปล่า ไม่ใช่ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างนี้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ ถูกแล้วแหละ <laughs> ถ้าจะให้เห็นภาพเราต้องเอาอันนี้เนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้อง สิบ บาท อันนี้มัน ห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบ บาท อ่า ประมาณนี้นะครับ เออ จุดทศนิยม เรา ห้าร้อย ก็เลยงงนะ เอา ร้อยหนึ่ง มันก็ถูกต้องนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ก็คือ สิบ บาท อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ พอดี พอดีเจอแล้วก็เลย เอ๊ะ เผื่อ เผื่อคนอื่นยังไม่รู้เนาะ ก็ลองใช้กันดูนะครับ มีประโยชน์อยู่ ขอบคุณที่ รับชมครับผม